สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ พามาดูบอนสีของ สองตัวนะคะ ที่มีความลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ มาดูความแตกต่างกันเนาะว่า ระหว่างสองต้นนี้นะคะเขาชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะชื่อว่า
บอนสีเรือนหลวงนะคะ
กับ หนุมานจองถนนนะคะ ถ้า มองคนละทีอาจจะมองยากมาก ฉะนั้นเรามาดูกันว่าความแตกต่างของเขานะคะ มีอะไรบ้างอย่างตัวแรกเลยที่มองเห็นได้ชัดเลยนะคะ กระดูกนะคะ
กระดูกของเรือนหลวงนะคะ จะมีความ
ถี่นะคะ มีความถี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยอย่างเนี้ย ถ้าเส้นฝั่งหนึ่งนะคะ เราเอาเส้นกลางเส้นกระดูกเนี่ยแบ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 เส้นนะคะ แต่ถ้าเป็นหนุมานจองถนนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 4 5 ก็ประมาณแค่ 5 เส้นเองนะคะ ความที่แตกต่างกันจุดแรกคือเส้นกระดูกเลยนะคะ เส้นกระดูกนะคะ ตัวเนี้ยกระดูกกับเส้นกระดูก
เรือนหลวงนะคะ จะมีความละเอียดกว่า
ส่วนหนุมานจองถนน มีเส้นน้อยกว่า
และเส้นนะคะ เรือนหลวง
กระดูกจะถึงขอบใบเลยนะคะ เส้นกระดูกถึงขอบใบเลย แต่หนุมานจองถนนเนี่ย เส้นกระดูกอะอยู่แค่ครึ่งใบนะคะ เราก็ดูตัวนี้นะคะ
ต่อไปคือรูปทรงเลยนะคะ เรือนหลวงเนี่ย
จะค่อนข้าง มนกลม แล้วก็กว้างนะคะ ส่วนหนุมานจองถนนนะคะ ตัวนี้ก็คือจะรูปร่างจะเพรียวกว่านั่นเองนะคะ คือสะโพกไม่ได้กว้างมากนะคะ สะโพกไม่ได้กว้างมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ แล้วดูตัวเฉดสีใบด้วยนะคะ เฉดสีใบเนี่ย หนุมานจองถนนจะออกสีแดงเข้มกว่านะคะ
ส่วนเรือนหลวงนะคะ เส้นผ้าเขาจะค่อนข้างเยอะนะคะ
หน้าใบจะเหมือนกำมะหยี่เลย แต่หนุมานจองถนนเนี่ยเส้นผ้าไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะคะ ขอบใบด้วยเหมือนกัน ขอบใบนะคะ เป็นสีเขียว
ตัวขอบใบของเรือนหลวงนะคะ ก็จะมีหนุนทรายเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ เม็ดเล็กๆนะคะ ตรงขอบใบค่อนข้างเยอะ แต่หนุมานจองถนนจะไม่ค่อยมีเนาะ ตัวเม็ดด้วยเหมือนกันนะคะ หนุมานจองถนนจะมีเป็นเม็ดอย่างนี้ สังเกตดูนะคะ อันนี้คือหนุมานจองถนนเนาะ
แต่เรือนหลวงไม่เป็นนะคะ เรือนหลวงก็จะเป็นเส้นพลาด
ใบก็เป็นกำมะหยี่ ตัวปลายใบก็เกี่ยวนะคะ ปลายใบนะคะ หนุมานจองถนนจะค่อนข้างแคบแล้วก็เรียว
ส่วนเรือนหลวงก็จะเป็นสั้นๆ
ไม่ค่อยยาวนะคะ ไปดูที่ก้านกันนะคะ
เรือนหลวงจะมีเป็นเสี้ยนที่ก้าน
แต่ หนุมานจองถนน จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวที่ก้านนะ ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการเรียนรู้นะคะ บอนสีกันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ